สวัสดีครับ สวัสดี FC เซลบิ๊กทุกท่านครับ คลิปนี้ครับ เดี๋ยวพามาลอง ไถนะครับผานNASAนะครับผมผานหาNASAใบ24นิ้วนะครับ สำหรับ5040D แล้วก็5050Dนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะลองทั้งดินอ่อนแล้วก็ดินแข็งนะครับผม ครับนี่คือสำหรับดินอ่อนนะครับ สบายๆนะครับ หาบกิบครับ ถ้าดินอ่อนเนี่ยเฮาไถ มันก็ หาบเดียวเนาะ ไถง่ายครับ แต่พอเจอดินแข็งแล้วครับดินแข็งเขาต้องไถเทื่อละ3ผาน นะครับถ้าไถก็จังสีเห็นบ่นะครับเทื่อละ5ผานไปนี่มันจะบ่เข้า นะครับ มันจะบ่เข้าเลย นะครับบางคนนี่ผานหานะครับพวกผานพวนจังซี่อยากให้ลงลึกๆนะครับ โทษที่นะครับผมนะครับ ผานพวนมันก็คือผานพวนนะครับ เขาสิไปให้มันเขาลึกๆมันก็เป็นไปบ่ได้ครับมันบ่เป็นผาน3นะครับ บ่เป็นผานบุกเบิก นี่อันนี้ดินแข็งๆเลยนี่ นะครับแข็งๆเลย เขาต้องไถเทื่อละ3ผานเอาครับ นี่เห็นบอกมันจะไถบ่ลงนี่ นะครับ ต้องกินเทื่อละ3ผานหลังนะครับ เวลาเขาเจอดินแข็ง เห็นบ่ครับนี่เวลาไถ เบิดเลยมันบ่เข้าแนวนี้นะครับ ต้องกินเทื่อละ3ผานหลัง แต่ว่าพอเจอดินอ่อนนี่บ่มีปัญหาครับหากิบนะครับเลิกความ <laughs> เจอดินดากเข้าไปครับแข็งๆนี่ นะครับยี่ห้อใดก็มาแล้วครับผมผานพวนนี่ นะครับหน้าที่ของมันคือไว้พรวนดินให้ละเอียดครับบ่แม่นว่ามาใส่แบบในงาน เจาะดินแข็งนะครับผม ถ้าเจาะดินแข็งก็ต้องผานบุกเบิกแล้วครับ ปัญหาNASAครับ น้ำหนักดีขนาดเลย นี่เห็นบ่ครับหาคลิป เวลาเจอดินอ่อน นะครับ นี่ ก่อนบางไงเลยครับ นี่นะครับมาเบิ่งตอนกิน3ใบผานมานี่นะครับผม ตอนกิน3ใบครับ ในรูปมันอาจจะเป็นแบบดินคล้ายๆขี้ตมแต่บ่แม่นครับผม นะครับ มันเป็นดินดากที่มันแข็งนะครับที่มันแห้งแล้วนะครับแข็งขนาดเลย นี่เห็นไหมครับเจอดินแข็ง แต่ว่าไถผาน3ผานหลังนะครับผม กินเทื่อละ3ผานหลัง นี่ คือสามผานหลังคือออก สมมติว่าปกติเนาะผานหานี่เขากินจากร่องนะครับเนาะ ให้มาตกฝั่งนี้ประมาณนี้นะครับนี่ แต่ว่าถ้าเขากินแค่สามผานหลังเขากินเทื่อละประมาณซ้ำนี้ นะครับมันก็จะมีช่วงของมันมันก็จะลงง่ายกว่าเก่า นะครับแล้วก็ เฮ็ดให้มันเข้าลึกนะครับ เพราะว่าบางคนมันก็มักลึกๆอิหยังซี้นะครับมันก็ มัน <laughs> เป็นไปบ่ได้ครับ <laughs> เป็นไปได้ยากครับ แต่ถามว่ารถเป๋นี่เป๋จากสาเหตุหยังครับ ถามว่าคาไถมีส่วนบ่มีคาไถมีส่วนครับแต่ว่าหลักๆเลยคือ ระยะช่วงผานนี่เราต้องตั้งให้มันตรงล้อครับ ถ้ามันเลยไปฝั่ง ซ้ายแห้งหลายนะครับรถนี่เป๋แน่นอนนะครับเพราะว่าผานพวนมันทรงมันกับมันเป็นทรงเป๋เป๋เป๋อยู่แล้วนะครับเนาะทรงผานพวนมันจะบ่คือผานสาม นะครับผานสามมันจะเป๋ออกไปน้อยเดียวนะครับ เห็นไหมครับเวลากินหาผานกับบ่เข้าปานนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะลองกินเท่าละสามผานมานี่ นี่ครับเห็นบ่ กินเท่าละสามผานนี่จะเข้าเลยครับ นี่เห็นบ่ นะครับต่างกันแห้งครับกับเขากินเทื่อละห้าผาน นะครับเพราะว่าช่วงมันลงบ่ได้นะครับเขาก็ต้องกินเทื่อละสามผานเอา ต่างกันให้เห็นเลยครับ เห็นบ่ นะครับสาเหตุที่รถเป๋ครับก็จะมีอยู่ บ่กี่อย่างนะครับหนึ่งนะครับผมคือ แขนข้าง นะครับ แขนข้างนะครับข้างขวาเนี่ยนะครับ คือต้องลอยนะครับต้องลอยขึ้นนะครับต้องลอยจากดินนะครับลอยให้มันบ่ให้มันระนาบกับดินนะครับผมนะครับให้มันลอยขึ้นนะครับ ให้มันลงแต่ในช่วงของผาน ใบที่3ที่4ที่5นะครับผมนะครับสำหรับผานหาที่เนาะ ระหว่างผานใบที่1ที่2นี่ก็ให้มันลอยไปเลยนะครับก็บ่ลอยสูงครับ ก็ตามสภาพหน้าดินนะครับแต่ละพื้นที่คือกัน ถ้าได้ช่วงนั้นไกลดีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเจอดินแห้งนะครับคือจังซี่ดินเหนียวจังซี่ เป๊ะเป๊ะทุกยี่ห้อครับเป๊ะทุกยี่ห้อ บ่อยู่นะครับแล้วคนมันก็จะว่าเอ้ยผานยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ใช้ ดินนั่นนี่นี่บ่เป๊ะเอามาลองเบิ่งครับ <laughs> เอามาลองเบิ่ง นะครับเห็นบ่ กันในละ3,000นี่ เป็นตะลมแต่ละ <laughs> นี่ครับมันแข็งแห้งครับการกินแต่ละหาพันจะเป็นช่วงนี้เลยเห็นบ่ เป็นคู่ไปคู่มันเลยนี่ใส่บ่ลงครับ นี่ <laughs> ตกบวกครับ ตกกล้วย นะครับสาเหตุที่สองครับแขนกลางนี่ คันเราดึงเขาไปเลิกเกินไปเฮ็ดให้รถยกหางสูงก็จริงครับแต่ว่า มันจะเฮ็ดให้ผานหลังไถบ่ลงครับผม รถของพ่อมันคมยังบ่มีน้ำครับ มันเข่าได้พ่อซ้ำนี่
ด้านหลังนะ
แม่นครับมันเข่าได้ครับนี่ คันมันบ่ดินคือนึงดินอยู่นี่มันแข็งพร้อมนะครับ แต่ว่าถามว่าเขาเลิกบ่มันก็ผานพวกมันบ่ได้เกินนี่ดอกพ่อได้ซ้ำนี่ล่ะ
ด้านหลังนะ
แม่นครับ ผานที่พร้อมใช้งานมันต้องเป็นจังซี่นะพ่อ ถ้าจะเอาแต่ผานหลังเขาอย่างเดียวนี่ มันสิห้ามเด้ครับ เห็นบ่เวลาไอ้หนุ่มมันไถนี่มันสิห้ามเบิดเลยนี่ คันเราเฮ็ดผานหลังเขาเลิกนะครับ ผานหน้าบ่ถืกดินนี่มันก็สิเฮ็ดให้มันห้าม นะครับ มันจะเฮ็ดเป็นคลองเป็นคลองเลย ครับพอดีพอเรา ออกรถใหม่นะครับเพิ่นก็ บ่เคยใช้รถนำมันล่ะ นะครับเพิ่นก็ยังบ่รู้ในการเรื่องของการแต่งพงแต่งผานอิหยังซี้นะครับ สำหรับ สาเหตุที่เท่าไหร่แล้ววะนี่ <laughs> นะครับแขนกลางนี่นะครับ การเราดึงเข้าไปลึกจนเกินไปนะครับมันก็สิไถบ่ลงนะครับเพราะว่าหยังที่ครับมันสิผานหลังลอยขึ้นนะครับลงแต่ผานหน้านะครับ ผานลงผานหลังก็สิบ่มีโอกาสที่จะจิกดินได้นะครับผม แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสภาพหน้าดินคือกันนะครับ ดินน้ำนะครับถ้าไม่น้ำมีขีดดันตมสิ เราก็ต้องดึงขึ้นนะครับให้มันแบบว่าพอไถได้บ่ต้องให้มันลงลึกแห้งนะครับ ถ้าเป็นดินแข็งสีนะครับเราก็ดันแขนกลางออกมาเลยนะครับ ยกผานยกแขน ข้าง ขวาจังซี่นะครับให้มันลอยขึ้นนี่ อันนี้มัน ตกบวกครับ นี่เราต้องดันออกมาอีกนะครับ แต่ตัวนี้ยังต้องดันออกมาอีกอยู่ยังบ่ได้อยู่ครับซ้ำนี้แต่ว่าก็โอเคครับถือว่าใช้งานโอเคเลยนะครับ สำหรับกระต่ายครับเซลบิ๊กตั้งประมาณนี้ นะครับนี่ตั้งประมาณนี้ ผมจะบ่เฮ็ดทรงจังสีนะเอียงสีนะครับ เดี๋ยวแต่สูตรไผสูตรมันครับบ่คือกัน ต่อฝาออกน้ำพานนี่การตั้งผมตั้งมาแล้วล่ะ แต่ละยี่ห้อพอๆกันนะครับบ่ได้หนีจากกันเลย การตั้งก็ตรงกับถ่ายจังซี่นะครับ มันต้องตั้งคล้ายๆกันนะครับมันก็เฮาต้องขึ้นอยู่กับเฮาว่า เฮาหาองศาให้มันได้นะครับถ้าหาองศาบ่ได้ก็ ตั้งอยู่ซั่นล่ะ <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับดินแข็งเนี่ยบ่ต้องห่วงครับ ผานยังก็เป๊ะครับ เผลอๆผานสามอาจจะเป๊ะด้วยซ้ำนี่ นะครับมันแข็งแรง สำหรับผานพรวนนี่บ่ต้องสืบครับ เจอดินแข็งเข้าไปนี่ บ่อยากไห้อยากฮ้องครับ เจอดินเหนียวจั่งซี้ เป๋ครับ เซียนมาได้ก็เป๋ครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่นะครับ 080 นะครับผม 282 9258 นะครับ เซลล์บิ๊กเอ็มนะครับ แอดไลน์ได้ที่ ตามเบอร์โทรได้เลย นะครับ นี่เบอร์โทร นี่เบอร์แรก นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยเด้ นะครับ พอดีมาส่งมอบรถครับ คันหนึ่งก็เลยแวะเข้ามาหาลูกค้านะครับ อยู่คนละอำเภอนะครับ รถหล่อ รถหล่อ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่มีหยังหลาย สำหรับคลิปนี้เซลล์บิ๊กเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม หากท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดติดตามช่องบิ๊กแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ไว้นำแน่นะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ